สวัสดีครับสำหรับ Introduction Video เนาะเราก็จะมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า Gallup Strength คืออะไรนะครับแล้วก็แนวทางการ coaching ร่วมกันเราต้องทำงานยังไงนะครับอันดับแรกเนี่ย Gallup Strength ก็คือการค้นพบพรสวรรค์ Gallup เรียกสิ่งนี้ว่าพรสวรรค์นะครับ Talent นะครับยังไม่ใช่จุดแข็งซะทีเดียวนะครับพรสวรรค์ของคุณจะต้องถูกหยิบมาฝึกฝนขัดเกลานะให้กลายมาเป็นจุดแข็งนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยผมอยากจะเรียกสิ่งนี้ว่าความถนัดซะมากกว่านะครับผมเองชอบเรียกว่าความถนัดและจุดแข็งเป็นภาษาปากนะครับแต่ให้จำไว้ว่าภาษาทางการเรียกว่าพรสวรรค์เนาะนะครับ ทีนี้พรสวรรค์เนี่ยเวลามันทำงานอัตโนมัติมากไปนะครับมันก็บางครั้งจะมี side effect นะครับบางครั้งมันจะมีผลกระทบในเชิงลบได้ผมจะเรียกสิ่งนี้ว่าข้อควรระวังนะครับยังไงก็ดีจุดแข็งทุกข้อเนี่ยถือเป็นเรื่องดีหมดนะครับทั้งสามสิบสี่ข้อเนี่ยเป็นข้อดีหมดเป็นพรสวรรค์หมดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลหรือว่าอยากจะมีข้อนั้นข้อนี้มากจนเกินไปนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราอยากจะให้คุณเข้าใจก่อนเลยว่าหลักการพัฒนาจุดแข็งก็คือคุณต้องเข้าใจยอมรับนะฮะแล้วก็ใช้ความถนัดหรือพรสวรรค์ของเราเนี่ยให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ เราต้องภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นก่อนนะอย่าไปอยากเหมือนคนอื่น นะครับเพราะฉะนั้นหัวใจของคนที่ประสบความสำเร็จด้วยด้วย Gallup Strength Coach เนี่ยคือการที่เราเข้าใจตัวเองนะครับเอาพรสวรรค์หรือความถนัดของเราเนี่ยไปฝึกฝนหรือว่าใช้มันอย่างมีสติให้เกิดความเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ทำให้ตรงนี้กลายมาเป็นจุดแข็งที่แท้จริงของคุณนะครับ สำคัญนะฮะพรสวรรค์หรือความถนัดใดๆเนี่ยมันไม่ใช่การตีตราไม่ใช่การตั้งฉายาไม่ใช่ข้อจำกัดในการสร้างตัวตนของคุณนะครับอย่าไปยึดติดแค่ข้อใดข้อหนึ่งเป็นพิเศษนะฮะหรืออย่าไปยึดติดในเมนธีมหรือแถบสีของเรานะฮะจนเกินไปนะครับให้เข้าใจว่านี่คือความถนัดซึ่งเราจะใช้ยังไงก็ได้มันจะมีเรื่องที่เราถนัดมากกับเรื่องที่เราถนัดน้อยนะครับทั้งสามสิบสี่ข้อเป็นข้อดีหมดนะย้ำนะ ถัดไปนะครับ เวลาจุดแข็งมันทำงานจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ทำงานข้อเดียวเนาะมันจะทำงานด้วยกันเป็นคอมโบมันจะมีการผสมจุดแข็งกันระหว่างข้อนั้นกับข้อนี้นั่นคือเหตุผลที่ทำไมคุณทำแบบทดสอบแล้วคุณไปอ่านเองในเว็บเนี่ยมันถึงยังเข้าใจแบบงงๆนะครับมันถึงต้องมีโค้ชอย่างผมเนี่ยมาผสมผสานจุดแข็งนะให้คุณฟัง นอกจากจุดแข็งแล้วบางทีผมจะวิเคราะห์ไปถึงการเชื่อมโยงระหว่างสูงตรงนี้แต่ต่ำตรงนั้นนะครับแข็งตรงนี้แต่อ่อนตรงนู้นเนี่ยมันจะออกมาเป็น pattern ไหนนะให้คุณได้เข้าใจตัวเองรู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับ สาระสำคัญเลยก็คือในทุก pattern นะครับของพรสวรรค์เนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จพอๆกันนะครับ Gallup เนี่ยเริ่มต้นจากการหาสูตรสำเร็จของนักธุรกิจนะครับเขาก็เลยทำ survey แต่ผลการทำ survey ออกมาก็คือไม่ได้มี pattern ใด pattern หนึ่งนะ specific นะครับสำหรับความสำเร็จมันพอๆกัน สิ่งที่แบ่งจริงๆคือคนที่ success กับคนที่ไม่ค่อย success เนี่ยคือการใช้ความถนัดของเขาในการทำงานในแต่ละวันนะครับเขาพบว่าคนที่ success เนี่ยจริงๆแล้วสามารถเอาจุดแข็งของตัวเองเอาพรสวรรค์ของตัวเองเนี่ยมาใช้ในการทำงานกับชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นคือคนที่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้โฟกัสตรงนี้ไว้นะ จุดแข็งเราจะเป็นอะไรก็ได้ แต่เราต้องใช้มันอย่างเชี่ยวชาญนะครับ ใช้มันอย่างช่ำชองเชี่ยวชาญ มันจะนำไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้ง ไม่ว่า main theme ของคุณนะ มันจะมีสีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วงนะครับ สีส้มนะ ไม่ว่า main theme คุณเป็นสีอะไรนะฮะ หรือว่าคุณมีความถนัด ห้า ข้อแรกอะไรเป็นพิเศษเนี่ย คุณสามารถเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม เป็นผู้จัดการที่ดี เป็นนักขายที่เก่งได้หมดนะครับ มันอยู่ที่ว่าคุณจะหยิบมันมาใช้ยังไงให้เข้ากับคุณต่างหากนะครับ ทีเนี้ยเวลาเราทำงานตรงนี้อยากให้เราโฟกัสไปที่การพัฒนาจุดแข็ง สิบ ข้อแรกก่อน นั่นคือเหตุผลที่ผมบอกให้พวกเราไปดูวิดีโอของผมนะ สิบ ข้อแรกของตัวเอง เพื่อที่ว่าจะได้เริ่มเข้าใจมันระดับหนึ่ง ผมจะได้ประหยัดเวลา ไม่ต้องมานั่งอธิบายแต่ละข้อซ้ำ เพราะเราเองถ้าต้องต้องต้องทนฟัง สามสิบสี่ ข้อนะ สิบ ข้อของตัวเองอีก ยี่สิบสี่ ข้อของคนอื่นเนี่ย มันก็เสียเวลาแล้วก็เหนื่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงให้ดูวิดีโอก่อนเนาะ ทีนี้ในสิ่งที่เราไม่ถนัด ผมเรียกภาษาปากว่าจุดอ่อน แต่จริงๆในในโลกของ Gallup เราไม่ได้เรียกว่าจุดอ่อนนะ เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นพรสวรรค์ข้อล่างๆนะครับ หรือว่าเป็นความถนัดที่คุณเอ่อเรียกว่าความถนัดที่ไม่ถนัดอย่างนั้นก็ได้อะนะครับ จุดแข็งเหล่านั้นเนี่ยคุณก็สามารถใช้มันได้นะ เพียงแต่ว่าคุณต้องมีสติ ต้องต้องมีการใช้ความพยายามหน่อยนะครับ นั่นคือความแตกต่างระหว่างความถนัดนะกับสิ่งที่เป็นข้อล่างๆนะครับ ข้อล่างๆเนี่ยคุณก็ใช้คุณสมบัติมันได้นะ แต่คุณต้องใช้ความพยายามเป็นพิเศษ คุณต้องมีสติมีความตั้งใจเป็นพิเศษ ไม่เหมือนสิบข้อแรกที่มันเป็นธรรมชาติเลยอัตโนมัติ ไม่ต้องใช้ความพยายามเลยนะครับ เราทำได้อย่างเขาเรียกว่าอะไรดี effortless เนาะ แทบไม่ต้องออกแรงนะ มันเราเป็นมันมากๆนะครับ นั่นนะถึงเรียกว่าความถนัด ถัดมานะครับ เราไม่ควรจะเอาความถนัดของคนอื่นนะ หรือของเพื่อนร่วมงานเนี่ย ไปล้อเล่นไปตั้งฉายา บางที่เนี่ยนะ เอ้ย ถ้ามีข้อนี้เยอะ งั้นแอดไซน์งานให้เขาเยอะๆเลย เพราะเขามีข้อนี้อะไรเงี้ย อย่าพยายามทำแบบนั้นนะครับ พยายามผสมผสาน เราเรียนรู้ความถนัดหรือจุดแข็งของเพื่อนร่วมงานเนี่ย เพื่อที่เราจะได้เข้าใจเขา สื่อสารกับเขา แล้วก็ทำงานกับเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะ ไม่ใช่ไปเอาไว้แบบจำกัดเขา หรือว่ามอบหมายแต่งานให้คนนี้คนเดียวอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ย้ำกันอีกครั้งผมเจอเยอะนะครับ อย่าเสียดายจุดแข็งบางข้อ คนอื่นก็มีเยอะ เอ้ยเราไม่มี บางคนเนี่ยเพื่อนร่วมทีมมีข้อนี้หมด ตัวเองไม่มีอยู่คนเดียวนะ เสียความมั่นใจนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็อย่าไปรังเกียจเนาะ บางคนบอกเฮ้ยมีข้อนี้เยอะอ่ะ โอ้ยไม่ชอบเลย อืม ไม่ ไม่เอาได้ไหมโค้ช อยากให้ข้อนี้มันอยู่ข้างล่างหน่อย อันนี้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ จริงๆ พอเรามีสตินะ เรารู้ว่าข้อนี้มันทำงานมากไป แล้วพอเรามีสติได้รับการโค้ชจากผมเนี่ย ไอ้จุดแข็งที่มันทำงานมากไปมันจะเริ่มเพลาลงนะครับ เราจะเริ่มมีสติรู้ทันตัวเองว่า อ่ะ นี่ไง ความถนัดข้อนี้ทำงานอีกละ อ่ะ อ่ะ จะได้เพลามันลงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปรังเกียจมันถึงขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะสมดุลของมันเองนะ ทีนี้ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งผมเจอมาเยอะนะครับ อย่าไปซ่อมตัวเองนะด้วยการขอทำแบบทดสอบใหม่นะบางคน สองสาม ปีเนี่ยทำใหม่ละแล้วส่วนใหญ่ผมบอกเลยถ้าทำติดกันถี่ๆแบบสองปีทำใหม่สามปีทำใหม่นะเวอร์ชันแรกจะแม่นที่สุดนะครับ ปกติเนี่ยถ้ามันเป็นหลักสิบปีเนี่ยมันจะมีเปลี่ยนแต่ก็เปลี่ยนน้อยมากเดี๋ยวผมจะให้ดูของผมนะเปลี่ยนไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้โฟกัสไปกับการรู้จักตัวเองแล้วก็แบบ appreciate ตัวเองจริงๆว่าอ๋อนี่แหละตัวฉันแล้วความเจ๋งในรูปแบบของฉันมันหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราก็สร้างพลังสร้างตัวตนสร้างความสำเร็จในเวอร์ชันที่เป็นเราอะเราเป็นเราไม่ต้องซ้ำกับใครนะครับ ในสามสิบสี่ข้อเนี่ย combination มันออกมาได้ประมาณสามสิบสามล้านแบบนะครับเพราะฉะนั้นเราเราคือหนึ่งในสามสิบสามล้าน pattern นั่นเองนะไม่ต้องเป็นต้องเหมือนใครนะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างของจุดแข็งผมนะทำตอนปี สองพันเก้า นะครับตอนเริ่มเป็น ก่อนจะเป็น Certified Coach ด้วยซ้ำนะครับก็จะพบว่าโหสีเขียวจัดเลย Strategic Thinking มากๆเป็น Thinker เป็น Nerd นะครับเป็นคนที่วันๆนั่งคิดทั้งวันเลยคิดอย่างมีพลังด้วยนะครับคิดอย่างมีความสุขด้วยนะครับผ่านมาสิบกว่าปีนะครับก็ยังเป็นนักคิดอยู่เป็นคนชอบคิดเป็นคนคิดหนักเป็นคนมีความสุขกับการได้ครุ่นคิดเยอะๆแต่ สังเกตว่าเริ่มคิดน้อยลงละเริ่มมีสีส้มแทรกเข้ามานะเริ่มมีการ ลงมือทำมากขึ้นนะครับเริ่มมีการเอาความคิดของเราไปยกระดับทีมงานหรือไปปรับปรุง ecosystem ของธุรกิจมากขึ้นนะครับอ่ามันก็ยังเป็นคนเดิมนะที่ยังเป็นนักคิดแต่คราวนี้คิดแล้วมีการสร้างผลลัพธ์มากขึ้นสมัยนั้นยังเด็กเนาะก็คิดอย่างเดียวเลยไม่ค่อยมีผลลัพธ์คิดเพลินตอนนี้เริ่มมีสติแล้วคิดแล้วต้องได้ผลลัพธ์ด้วยนะมันก็ออกมาเป็น pattern นี้นะครับสังเกตว่าก็ยังเป็นคนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลมากเรื่องที่ว่าจุดแข็งเราจะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยนะครับอันนั้นให้เป็นธรรมชาติของมัน นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาย้ำแนวทางการโค้ชกับผมอีกทีหนึ่งนะครับอันดับแรกเนี่ย ผมเป็นสไตล์ คุยอย่างได้อิสระนะครับเพราะระหว่างที่ผมโค้ชเนี่ยถ้าข้อไหนคุณบอกเอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่น่าจะตรงนะพูดได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆตรงนี้ผมก็จะเก็บไว้เป็น feedback เหมือนกันนะอ๋อข้อนี้บางทีมัน ตีความคือหนึ่งข้อของจุดแข็งมันตีความได้หลายแบบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมตีความแบบนี้ถ้าคุณบอกอันนี้ไม่ค่อยตรงก็ feedback ได้เลยนะครับไม่ต้องรอจนจบ session หรือว่าไม่ต้องรู้สึกไม่สบายใจนะครับและผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่เขาเรียกว่า ใช้การสนทนานะในการ lead การโค้ชเพราะฉะนั้นอยากให้ถามเยอะๆถามตอบถามตอบเนี่ยเราสื่อสารกันเยอะๆนะครับ feedback ของคุณก็จะทำให้ผมโค้ชคุณได้ดีขึ้นด้วยซ้ำไป นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะไม่ใช่โค้ชแบบ traditional นะบางคนไปเจอ executive coach ที่ประเภท ถามถามไม่พูดอะไรเลยนะตั้งคำถามแล้วก็รับฟังของผมเองเนี่ยผมก็ถูกสอนมาให้โค้ชโดยใช้จุดแข็งของผมเหมือนกันซึ่งจุดแข็งของผมเนี่ย คือ futuristic เนาะการฉายภาพเข้าไปในหัวคนอื่นการ lead คนอื่นเนาะการสร้างอนาคตใหม่เนาะผมก็ใช้ futuristic ของผมในการโค้ชเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็จะเน้นสร้างเลยไม่เน้นซ่อมนะครับฉายภาพความเป็นไปได้ใหม่เข้าไปในหัวของคนที่ผมโค้ชเลยนะครับจะเป็นสไตล์ของผม นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าในระหว่างการโค้ชรู้สึกแบบเอ้ย อยากจะขอพูดหน่อย ตรงนี้อยากจะขอเสริมนะ ยกมือแทรกเสริมได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้ามีเวลาอยากให้ดู สิบ ข้อแรกของตัวเองนะครับ เป็น Introduction video เพื่อตอนที่เราเจอกันใน session เนี่ยมันจะไปได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ละข้อเนี่ยผมออกแบบมาให้ใช้เวลาประมาณ สี่ นาทีเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูระหว่างกินข้าว ดูระหว่างเข้าห้องน้ำ ดูระหว่างเดินทางไปทำงานได้ ทยอยดูนะครับ สิบ คลิป คลิปละสิบ สี่ นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ถ้าเป็นไปได้นะ ขอให้ดูครบทั้ง สิบ ข้อ มาเจอผมเนี่ยมันจะได้เรียนรู้ด้วยกันด้วยความรวดเร็วและสนุกสนานนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าชีวิตและธุรกิจนะต้องสร้างมาจากจุดแข็งนะครับ ขอให้สนุกในการสร้างตัวตนใหม่ของคุณนะครับ อย่าลืมดู สิบ ข้อ แล้วเดี๋ยวเจอกันในห้องครับ สวัสดีครับ